เจ็ดร้อยหกสิบห้า ธรรมวิปยุตจากปรามาสะ แต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดวิปยุตจากปรามาสธรรมเหล่านั้น คือ กุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม ที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร คือ รูปขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากปรามาสะ แต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะ และไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระ และอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากปรามาสะ และไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ปรามาสะโคชกะ จบ